ช่วงถัดไปของรายการนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงที่หลาย ๆ ท่านตั้งตารอคอยกับการป้ายยาผลิตภัณฑ์ Artistry Serum น้องใหม่ของเรานะคะว่าหลังจากที่นักธุรกิจแอมเวย์สาวสวยทั้งสองท่านของเราใช้ไปแล้วนะคะหนึ่งเดือนนะคะ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ ผิวจะดูเด็กลงจริงหรือเปล่า รูขุมขนจะดูกระชับขึ้นมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังรับฟังการแชร์ประสบการณ์ไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้นะคะทุกท่านน่าจะพร้อมกันแล้ว พร้อมกันหรือยังคะ เสียงดังมากเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจักรพงษ์ปุณณบุตร คุณพิชามญชุ์ดวงใจ และคุณประภัสสรไพบูลย์ผล คุณรัชกรอภิวรภาคิน นักธุรกิจแอมเวย์ระดับมรกตสองผู้สถาปนาค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห รอบนี้ได้ยินข่าวว่ามีแต่วัยรุ่น
เออ
เสียงกรี๊ดดังไปถึงข้างหลังเลยน้องอิง
ใช่เลยนะคะ
เดี๋ยว
ก็
แนะนำตัวเองก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ ก็ชื่ออิงนะคะ ประภัสสรไพบูลย์ผลค่ะ
พิชานะคะ พิชมนดวงใจค่ะ ก็ฟังนักวิทยาศาสตร์จบไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ช่วงของเราเป็นช่วงอะไรคะน้องอิง
เมามอยป้ายยาค่ะพี่พีท
เมาส์มอยป้ายยาได้ยินข่าวว่าหน้าตาแต่ละคนนะคะ
เนาะนะคะ
อยากหยุดความแก่ไว้ตรงนี้แล้วว่าจริงไหมคะ เออ โอ้โหนะคะ รอบนี้รับรองสนุกเมาส์กันสนุกแน่นอน
แน่นอนนะคะมีเกินเกินเวลาแน่นอน
อ่ะมาเริ่ม เกินเวลาแน่นอนอ่ะนะคะ เดี๋ยวเราเชิญเลย
อ่ะได้ค่ะ
โอ้โห
นะคะต้องบอกว่าเอ่อซื้อแล้วใช่ไหมคะ ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว <laughs> ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเราสองคนก็ได้รับเกียรตินะคะจากบริษัท
ค่ะ
แอมเวย์นะมีโอกาสนะได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์มาแล้วนะคะ ก่อนหน้าพวกเราหนึ่งเดือน
เอ้
อ่า
ย
เราอยากทราบผลไหมคะว่าหลังจากใช้แล้วเป็นยังไงบ้างโอ้โหนะคะ แต่ว่าจริงๆเราต้องพูดอย่างนี้ก่อนเนาะว่าอิงกับพิชานะคะ เราก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Artistry อยู่แล้ว
เรา เอฟ ซี กันมาสักสักพักแล้วแหละนะคะ
อ่า ใช
ได้มีโอกาสใช้ใช่ไหมคะ
่ มีใครในห้องนี้นะคะ ยังไม่เคยใช้ Artistry มาก่อนมีไหมคะ น่าจะน้อยขอดูมือนะคะ คนที่เคยใช้ Artistry มาก่อนมีไหมคะ ว้าว
เออ
มีใครเคยใช้เกินสิบปีมีไหมคะ เอาแบบพันธุ์แท้เลย
โอ้ย
โอ้ยห้องนี้มี
ห้องนี้เยอะอยู่นะคะอ่าเรียก
<laughs> อ่านะคะ ก็เป็นคนรุ่นใหม่
เรียกได้ว่า เอฟ ซี แหละเนาะนะคะแต่คนนี้พี่พีทคะแน่นอนแหละเนาะนะคะว่า
เอฟ ซีเอฟซีนะคะ
ช่วงเราเนี่ยเป็นช่วงป้ายยา แต่ต้องบอกว่าพอเราได้ฟังนักวิทย์ใช่ไหมคะ
อ่า
ว่าแบบเฮ้ยเอ่อส่วนผสมเอยอะไรเอยเนี่ยแน่นอนแหละมันมาแน่นมากๆแล้ว
ใช่ มาแน่นเพราะว่าจริงๆแล้วต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะคะทุกคนก็เราเนี่ยมีโอกาสได้รู้ข้อมูลคร่าวๆ
อืม
นะคะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันว้าว
ว้าวแล้ว
ว้าวมาตั้งแต่ว่าด้วยความที่เราใช้ Artistry มาตลอดเราก็รู้สึกว่าปกติเวลา Artistry มี product อะไรเนี่ยก็สุดยอดอยู่แล้ว
แน่
นะคะยิ่งเซรั่มตัวเดิมสุดยอดไหมคะ มันก็สุดยอดอยู่แล้วนะคะแต่พอเราเห็นส่วนผสมใหม่นะคะแล้วก็เห็นสิ่งที่มันทำได้ด้วยแนวคิดที่เขาบอกว่าคนสมัยนี้นะคะวัยรุ่นสมัยนี้อยากสวยเร็ว เจจริงไหมคะอยากได้อะไรที่มันแบบว่าขวดเดียวนะคะที่มันแก้ปัญหาครบทุกอย่างเลยได้ไหม นะคะก็เลยจัดเต็มมาเลยนะคะว่าแต่ละสูตรเนี่ยก็คือห้าในหนึ่งเลย
ใช่นะคะ
นะคะห้าปัญหาผิวเลย
แต่คราวนี้นะคะเรามาสู่ช่วงจริงๆของเราแล้วนะนะคะเพราะว่า
จริงๆแล้วนะอ่ะ
ปัญหาผิวใช่ไหมเฮ้ยนะคะ
โอ้ย
ก่อนเราก่อนเราวันนี้จะไปโชว์หน้าสดกันนะคะ
ใช่
เราก็ได้มีโอกาสแบบต้องถามพี่ผิดก่อนนะว่า
เดี๋ยวรีบเดี๋ยวรีบไปก่อน
ปัญหาปัญหา
ปัญหาเดิม
ที่ปัญหาเดิม
ปัญหาเดิมกรี๊ดอะไรกันจ๊ะ
<laughs> สวย
สวยโอเคนะคะต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าเอ่อรอบนี้นะคะสองสูตรเซรั่มสองสูตรที่มาเนาะแอมเบก็ให้เราเนี่ยใช้ตามปัญหาผิวเลยนะคะตัวพี่ชายเองเนี่ยเริ่มต้นเลยเป็นคนที่มีปัญหาผิวแห้งตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยนะคะก็แห้งมาตั้งแต่วัยรุ่นเลยริ้วรอยเนี่ยมาตั้งแต่
อ่า
สิบเก้า ยี่สิบ นะคะแล้วเวลาคนผิวแห้งนะคะผิวมันก็จะหมองคล้ำด้วย
อ่า
อ่านะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะโอ้โหบางคนเห็นอายุข้างบนจอมีหรือเปล่านะ
มีอยู่
นะคะแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าปัจจุบันนะคะบวกรูปชุดแดงไปอีกห้าปี
โอ้
อ่า
ย
นะคะ ตอนนี้ก็คงเข้าเลขสี่แล้ว
ไม่เชื่อนะคะ
ไม่เชื่อ เดี๋ยวมารับรางวัลหลังเวทีได้เลยนะคะ
รางวัล มีรางวัลพิเศษด้วยนะคะ
เอ็กซ์ เอส ที่แอมเวย์แจกเนี่ยแหละนะคะก็อันนี้ก็คือปัญหาส่วนตัวเลยนะคะก็มีโอกาสได้ใช้สูตรของ
เออ
Correct Correcting Serum อ่ะนะคะ
อ่า นะคะ อ่ะนะคะส่วนปัญหาผิวของอิงนะคะเออนะคะ
แล้วน้องอิงล่ะ ใช่ย่อยไหมทุกคนใช่ย่อยไหม
ต้องบอกว่าเป็นปัญหาวัยรุ่นเอ้ย
อืม
หรือเปล่านะคะก็มีทั้งสิวเนาะนะคะแน่นอนแหละคนเป็นสิวนะคะมักจะทิ้งรอยดำรอยแดงถูกไหมคะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของรูขุมขนใครมีปัญหาหนักมากเรื่องรูขุมขนมีไหมคะ
อ่า อ่า
อ่านะคะก็อิงก็เป็นคนหนึ่งนะคะต้องบอกว่าเมื่อก่อนเทคโนโลยีขนาดกล้องไม่ค่อยชัดนะยังเห็นรอยดำรอยแดง
ยังขนาดนี้
ยังชัดขนาดนี้อะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงก็เป็นคนมีปัญหาเรื่องแน่นอนแหละนะคะพอเราเริ่มมีรูขุมขนที่มันกว้างขึ้นใช่ไหมคะ
อืม อืม
สิ่งที่มันก็ตามมาเนี่ยนอกจากแบบหน้าเราเนี่ยมัน มันจนเพราะว่าหน้าเราขาดความชุ่มชื้นเยอะเนี่ยมันก็ทำให้สีผิวไม่สม่ำเสมอเหมือนกันนะ
อ่าก็อาจจะมีรอยแดงด้วยแล้วก็ผิวหมองคล้ำอืม
ใช่ ใช่นะคะก็อันนี้ก็เป็นปัญหาแรกเริ่มเนอะก็เลยได้มีโอกาสได้ใช้
อืม
Defying อ่านะคะคราวนี้แหละนะคะว่าขอช่วงป้ายยานิดหนึ่งนะคะก็ได้มีโอกาสใช้หนึ่งเดือนเนอะนะคะอย่างที่บอกนะคะตัวนี้เนี่ยปัญหาเรื่องรูขุมขน
อ่า อืม อืม
feeling ตอนใช้ก่อน
อ่ะ
ไหนใครมีโอกาสได้ใช้แบบเซรั่มตัวเก่ามีบ้างไหมคะ อ่านะคะ
โอ้หลายคนเลย
เนื้อสัมผัสดีไหมคะดีนะคะแต่ว่าต้องแอบบอกตัวนี้นะคะ เวลามันดีแล้วนะคะมันมีดีกว่าเออนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะคือ texture เนี่ยอ่านะคะก็ <laughs> ชอบความ
อันนี้ไม่เกินจริงอันนี้ไม่เกินจริง
อ่า ชอบความแบบโต้กลับนะคะโต้กลับเนาะนะคะก็เวลาทาเนี่ยต้องบอกว่าได้มีโอกาสใช้ week แรกนะคะมี
อืม
before after ชัดเจนเลยด้วยนะคะว่าแบบเอ้ยรูขุมขนเนี่ยเริ่มกระชับเนาะแต่ว่า
อืม อืม
สิ่งที่สัมผัสได้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะก็คือรู้สึกว่าเนื้อสัมผัสมันบางเบา
อืม จริงอันนี้จริง
บางเบามากนะคะแล้วก็ใครเคยใช้
ค่ะ
Skin Refinisher บ้างไหมคะ เออนะคะต้องบอกว่าเวลาเราทาเสร็จอะ
ให้ feeling
ให้ feeling เหมือนแบบ
แบบนั้นเลย
เราใช้ Skin Refinisher เลยอะเออนะคะต้องบอกว่าเบลอรูขุมขนได้ดีมากนะคะอ่ะมาดู
อืมอืม
before after กันนิดนึงละกันนะคะก็เป็น before after นะคะอันนี้คือแค่ใช้แบบสี่สัปดาห์นะคะสี่สัปดาห์เนี่ยต้องบอกว่ารอยแดงเนี่ยถ้าจะสังเกตเนาะนะคะรอยแดงรอยดำเนี่ยก็จางลงอ่านะคะแล้วก็รูขุมขนเนี่ยนะคะก็กระชับลงด้วยนะคะเล็กลงเนาะนะคะอ่ะให้ดูหน้าตรงนิดนึง
รอยแดงนี่ชัด อืม ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าแบบพอผิวเราอ่ะมัน รูขุมขนมันเล็กลงใช่ไหมคะ
อืม
คือความเนียน
เวลาแต่งหน้าก็รู้สึก
ของผิวเออมัน มันแบบเรียกว่าเหมือนแบบผู้หญิงคนไหนที่แป้งไม่ค่อยติดหน้าหรือผู้ชายก็ได้นะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะคือแป้งไม่ค่อยติดหน้าเนี่ย
มีไหมคะอ่าอ่า อืม
ต้องบอกเลยนะต้องต้องต้องตำต้องตำเลยเพราะว่าเวลาแป้งไม่ติดหน้าหรือว่าแบบเราทาอะไรไปรู้สึกว่าผิวมันไม่ค่อยรับเนี่ยเนาะนะคะมันเหมือนแบบ
ต้องตามเลย อืม
เออ
คือ feeling ก็มีโอกาสได้ลองใช้อาทิตย์หลังอาทิตย์หลังละ
อ่า อาทิตย์หลังเป็นไงบ้างคะ
<laughs> อาทิตย์หลังละนะคะก็รู้สึกเลยเวลาลงรองพื้นเนาะบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเกลี่ยยาก
อืม
ด้วยความที่ว่าผิวเวลาเราลงพวกเซรั่มหรือครีมบำรุงไปเนี่ยมันบางทีไม่ซึมหรือไม่เนียนเรียบแต่ว่าตัวเนี้ยไม่เป็นปัญหาเลย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นทาเนี่ยเหมือนคล้ายๆ prep อะเตรียมผิวก่อนแต่งหน้า
อ่า
ได้เลย
ใช่นะคะอ่ะเดี๋ยวขอดูมือคุณผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนมีไหมคะ
อืม
เอ
รูขุมขน
อนะคะ
ความมันอ่า
อ่าเอ่อตอนแรกนะคะก็เลยให้คู่ร่วมธุรกิจได้มีโอกาสลองใช้
อ่า
นะคะหลังๆเนี่ยเขาขโมยเลยนะคะก็
<laughs>
ใช้มาระยะยาวนะคะ ก็คือ หนึ่ง เดือน สี่ สัปดาห์เต็มนะคะ
อืม
อันนี้คือเรื่องรูขุมขนเนี่ยเห็นได้ชัดมากเลยนะคะ
อืม
ต้องบอกว่าพี่ปิงปองเนี่ยนะคะ คือก็ปัญหาหลักๆเลยนะคะ ก็คือรูขุมขนค่อนข้างกว้าง
อ่าธรรมชาติของผู้ชายด้วยเนาะหลายคน
นะคะแล้วก็ เออเป็นปัญหาหลักส่วนใหญ่ละกันของผู้ชายนะคะ
ใช่
แล้วก็สีผิวเนี่ยไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคะก็คือแบบแดงๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แต่พอหลังใช้นะคะไปสี่สัปดาห์พีคไหม พีคนะคะ แล้วเรามาดูหน้าตรงกันนะคะ พีคไหมนะคะ ก็นี่เลยนะคะรูขุมขนเนี่ยกระชับแบบ
อืม เห็นเห็นได้ชัดมาก
เห็นได้ชัด คือชัดเจนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับใครนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขน แต่ว่าตัวเนี้ยต้องบอกพี่พินนิดนึงว่า เวลายุคนี้เรากินแป้งกับน้ำตาลเยอะไหมคะ เยอะนะคะ
เยอะเมื่อกี้ฟังนักวิทยาศาสตร์ไปแล้ว เป็นไงคะ มีใครมีคนมีสายขอดูมือคนชอบกินแป้งหน่อยค่ะ ชานมไข่มุกนะคะ อ่า ผัดซีอิ๊ว <laughs> นึกออกไหม
สายเบเกอรี่อะไรอย่างนี้เนาะเออนะคะ
สายเบเกอรี่ อ่า
เวลาเรากินแป้งกับน้ำตาลเข้าไปเนี่ย มันก็เกิดปฏิกิริยาไกลโคเจนเนาะนะคะอ่า
อ่า
นะคะ คือ
ไกลเคไกลไกลเคชั่น <laughs>
ไกลเคชั่นนะคะ โทษทีนะคะ อ่ะนะคะ ไปอีกอันหนึ่งแล้วเนาะนะคะคือต้องบอกว่างี้นะคะ
อ่า
เวลาที่เรากินแป้งกับน้ำตาลไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เอ่อ มันทำลายผิวเรา ทำให้เกิดแบบริ้วรอยเล็กๆเนาะนะคะ
อืม อ่า
มันยังจะไม่สะสมเป็นแบบร่องลึกใช่ไหมนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยนะคะ
อืม
ต้องบอกว่าข้อเด่นของเขานะคะ เป็นตัวป้องกัน
อืม ป้องกันไม่ให้เกิดปฏิกิริยาไกลเคชั่น คือทำให้น้ำตาลใช่ไหมคะ
ใช่นะคะ
เมื่อกี้เราฟังในวิทยาศาสตร์เนาะ ทำให้น้ำตาลกับโปรตีนในผิวของเราไม่จับตัวกัน
เออนะคะ
อ่า เพราะฉะนั้นก็จะไม่เกิด เอ จี อี คือสารเร่งแก่
อ่าใครกลัวว่าแบบจะมีริ้วรอยก่อนวัย
อ่า
หรือว่าแบบมีบางเล็กบางๆเล็กๆแหละนะคะ
เพราะฉะนั้นแนะนำค่ะ กินชานมไข่มุกไปหนึ่งแก้ว แล้วก็กินตัวนี้เข้าไปหนึ่งขวดไม่ <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่นะคะ
ชาไข่มุกแพงทันที
อ่า อ่า ชาไข่มุกแพงทันทีเนาะ อืม
อ่ะ คราวนี้มาดูปุ๊บนะคะ อ่ะ นะคะ
อ่ะตัวต่อไป แต่ว่าเสริมของน้องอิงนิดหน่อยนะก็น้องอิงอาจจะมีโอกาสได้ใช้
ค่ะ
Defying เป็นหลักนะคะ แล้วก็เอ่อน้องอิงก็มาขายแบบนี้แหละนะคะ บอกว่าโหเนี่ยผิวมันกระจ่างใส รูขุมขนมันเนียนเรียบแต่งหน้า เราก็เลยมีโอกาสนะคะ บอกบริษัทว่าเนี่ยเราอยากได้ feeling แบบนี้บ้างจังเลยนะคะ
อ่า
บริษัทก็กรุณามาก ก็มีโอกาสให้ได้ลองใช้ Defying เนี่ยสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้างานวันนี้
อ่า เออ
นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าที่น้องอิงพูดตะเกียบไม่เกินจริงเลยนะทุกคนคือชอบมากแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ด้วยความที่พอมันแก้ปัญหาเรื่องความมัน คือพีทเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีโอกาสมีความมันบนใบหน้า
พอเป็นคนผิวแห
เป็นคนผิว้แห้งมากนะคะ
ง
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรา เราไม่รู้ feeling นี้เลยอะนะคะ ก็เลยให้คู่ร่วมธุรกิจเนี่ยมีโอกาสได้ลองใช้
อ่าเป็นไงคะ
นะคะแล้วก็ความรู้สึกก็คือแบบนี้เลย ก็เขารู้สึกว่าหน้าเขาแบบว่าเนียนเรียบมากขึ้น
อืม
อ่านะคะ แล้วก็คุมมันระหว่างวันได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ความเนื้อบางเบาเนี่ยมันบางเบาแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะผิวเลยนะคะ ก็ชอบสุดท้ายก็คือแฮปไปใช้เหมือนกัน
เออ
นะคะล่าสุดแล้วพอมีโปรโมชั่นนะคะ ก็เลยให้ไปซื้อเป็นของตัวเองจะได้ไม่ต้องมาแย่งเรา
เออ
อ่านะคะโอเค
นะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูเนื้อสัมผัสก่อนดีไหมคะน้องอิง
เออ อ่ะลองดูเนื้อสัมผัสของตัว
ค่ะ
Defying Serum นะคะ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ย โอ้
ยัง
ชอบมากนะคะ ชอบมากนะคะ ให้ดู texture นิดหนึ่งนะคะ โอ้ นะคะ เนื้อบางเบาเนอะนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า
บางเบามาก
ทาแล้วซึมไวมากนะนะคะ
ซึมไว ละมุน
ละมุนมากนะคะ
ใช่
นี่เลยนะคะ เราต้องบอกว่าแบบใครที่ชอบสัมผัสผิวตัวเองแล้ว feel ประมาณแบบกำมะหยี่นิดๆ
ใช่ นี่รูปหน้าหรือรูปผ้ากำมะหยี่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเออ
เอ อ
แบบนั้นเลย
ต้องบอกว่าตัวนี้ยังไงก็ต้องตำนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเพราะว่ามันสามารถแบบเบลอรูขุมขนเราไปได้เลยอะ
อืม ใช่
เออนะคะ ผลลัพธ์ขนาดนั้นเลยอ่านะคะ
ใช่ อันนี้ confirm ค่ะอ่ะ ทีนี้เราลองมาดูสูตรต่อไปบ้างดีไหมคะ นะคะ ใครมีไหมคะ ปัญหาริ้วรอยก่อนวัยมีมีริ้วรอยมีไหมร่องลึกนะคะ เหนียงข้างมามีหรือยังคะ จริงแล้วหรอ อันนี้ดูวัยรุ่นกันหมดเลยนะคะ เนี่ยดูเห็นหน้าก็คือไม่น่าจะเกิน สามสิบห้าทั้งนั้นเลยอ่านะคะแต่
เป็นวัยรุ่นที่นอนดึกค่ะ
เป็นอายุที่นอนดึก <laughs> เป็นวัยรุ่นที่นอนดึกนะคะ
อืม
ก็สำหรับตัวเพชรเองนะคะ
เช้า
ชอบสูตรนี้มากๆเลย สูตรของ Correcting Serum นะคะ
อ่า
อย่างที่บอกนะด้วยปัญหาเราเนี่ยมันชัดเจนมากนะก็บางทีเราก็ด้วยความที่จริงๆตอนแรกเนี่ยก่อนมีโอกาสได้ทดลองใช้อ่ะก็คุยกับน้องอิงนะว่าเฮ้ยเราอ่ะใช้สกินแคร์แบบเป็นแบบ routine สกินแคร์ของ Artistry มาอยู่แล้ว
อ่า Artistry อยู่แล้ว
อ่ะเพราะเรานึกออกไหมแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมันจะได้ขนาดนั้นหรออ่าใช่ไหมคิดเหมือนกันนะคะ
เออ
มันจะมันจะได้ขนาดนั้นหรอนะคะ แล้วก็แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเอง แต่บอกเลยนะคะว่าไม่เกินจริงนี่
เออ
นะคะ มันได้เกินกว่านั้น มันได้เกินกว่านั้นมากๆ จริงๆค่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะความรู้สึกเลยก็คือเวลาใช้นะคะ นุ่มฟู แล้วก็รู้สึกได้ความรู้สึกจริงๆอ่ะรู้สึกตั้งแต่วันแรกน้องอิง แต่ว่าที่รู้สึกอย่างชัดเจนเนี่ยสี่วัน
อืม ได้ข่าว ได้ข่าวว่าแบบเดินไปไหนคนก็ทัก
ใช่ แล้วหลังจากนั้นนะคะ แค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์อะชอบชอบหน้าตัวเองมาก คือชอบมองหน้าตัวเองในกระจกอะแล้วเรา เราใช้คำว่าเป็นแบบขึ้นแท่นลูกรักเลยนะ
อ่าใช
ก็คือจับแล้วผิวมันนุ่ม
่
มันฟูแล้วมันกระชับมากนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เรามีโอกาสฟังนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ เฮ้ยเราก็รู้ด้วยว่าเขาแบบ พวกเราก็จะรู้กันอยู่แล้ว เรารู้จักเรตินอลเนาะนะคะเนี่ยเอ่อในของในสูตรของ Correcting เนี่ยเขาก็จะมีมีสารสกัดที่เป็นแบบเหมือนเรตินอลธรรมชาติ
อื
อ่านึกออกไหมคะ
ม
แล้วก็แบบอ่อนโยนด้วยใช้กลางวันได้ด้วย เพราะฉะนั้นความฟูความนุ่มและความยืดหยุ่นของผิวเนี่ยมันมาเร็วตั้งแต่สัปดาห์แรกจนเห็นได้ชัดเลยอ่าแล้วหลังจากนั้นอ่ะสองสัปดาห์สามสัปดาห์จนถึงหนึ่งเดือนนะคะ เวลาไปไหนอ่ะเวลาไปประชุมเวลาไปเจอเพื่อนคือคนมันเจอกันปกติอยู่แล้วอ่ะคนก็มองหน้าเราแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนึกออกอ่ะเอออารมณ์แบบอุ๊ยมีอะไรติดหน้าอุ๊ยลืมไปความสวยเออ
อ่า
อ่านึกออกไหมจริงๆจริงๆคือหน้ามันพุ่ง
ไม่เกินจริงนะ
หน้ามันพุ่งมากใครไม่เชื่อต้องได้ลอง
เออ
แต่ได้ยินข่าวว่าระวังของแบบหมดหมดเร็ว
เออใช
อ่านะคะทีเนี้ย่ไม่ได้ไม่ได้มาแค่อันนี้ด้วยนะคะมีผลลัพธ์มาให้ดูด้วย
อ่านะคะอ่ะมาดูผลลัพธ์
อ่าเนาะนะคะก็เป็นคนแบบก็เตรียมตัวนิดนึงนะคะด้วยความที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราฟังส่วนผสมตอนแรกเนี่ยเขาทำงานเกี่ยวกับผิวหนังเราค่อนข้างลึกเนาะในเรื่องของความยืดหยุ่นความกระชับเนี่ยมันจะเห็นชัดไหมก็เลยไปถ่าย
ใช่
Faces ไว้เลยนะนะคะแล้วอย่างเงี้ยลองลองดูนะคะประสิทธิภาพที่ได้เนี่ยมันคือชัดมากก็ Correcting นะคะเป็นตัวเดียวที่เพิ่มขึ้นมาจากสกินแคร์ปกติของพิษเนาะนะคะให้เราดูเรื่องแรกของความแห้งกร้านของผิวนะคะนี่ชัดมากเลย
ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์
ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์
เยอะนะ
เยอะมากนะคะก็รู้สึกว่าผิวความแห้งของผิวเนี่ยมันดีขึ้นอย่างชัดเจนอะนะคะแล้วก็เรื่องของริ้วรอยอ่านึกออกไหมคะพวก
อืมนะคะ อ่ะ ลองให้เพื่อนๆลองเลิกหน้าผากดู
อ่านะคะทุกคนแบบ
แล้วก็หันข้างดู
<laughs>
ทุกคนลองเลิกหน้าผากแล้วก็แบบลองหันไปดูเพื่อนข้างๆว่าแบบมีกี่เส้นอ่า
อ่าแต่ว่าจากสายตาไม่เท่าไหร่นะคะเนี่ยเครื่อง Faces นะคะเห็นถ้าใครสังเกตในจอริ้วตรงหน้าผากเนี่ยเป็นเส้นสีน้ำเงินนี่ก็คือเป็น
เออ
deep deep wrinkle นะคะ
อ่า
คือมันจะเป็นแบบร่องลึกและ
ลองลึกแล้ว
ทุกคนใช้ไปหนึ่งเดือน
เออ
มันจางลงอย่างชัดเจน
อ่า
อ่าปรบมือได้นะคะอ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของความแดงของผิวคือส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่คนผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วนะคะแต่แม้กระทั่งความแดงก็คือความแข็งแรงของผิวเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยจาก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ คือดีอยู่แล้วนะก็ยังดีขึ้นอีกนะคะอ่ะ
เราดีขึ้นได้เรื่อยๆเลยนะคะ
ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะอ่ะทีนี้จุดด่างดำเนาะด้วยความเป็นคนผิวสองสีนะคะสิ่งที่มันชัดเจนมากเลยก็คือในเรื่องของจุดด่างดำมีใครกังวลใจเรื่องนี้ไหมคะมีเนาะนะคะแต่ว่าตัวนี้เราใช้เสร็จปุ๊บอย่างที่พิทบอกนะคะใช้ไปสักหนึ่งสัปดาห์มองหน้าตัวเองในกระจกเฮ้ย
เอ้ย
หน้ามันทำไมมันกระจ่างขึ้นน่ะเนื้อออกไหมอย่างเงี้ยฟูแล้วก็กระจ่างขึ้นชัดมากนะคะอ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเซอร์ไพรส์กับตัวเองเหมือนกัน คือจริงๆเป็นคนที่พอผิวแห้งเนี่ยรูขุมขนเราจะไม่ได้ใหญ่อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ใครเป็นไหมคะพอสังเกตไหมเราเริ่มอายุเยอะขึ้นไม่ได้บอกว่าตัวเองแก่นะโอเคปะนะคะพอเริ่มอายุเยอะขึ้นเนี่ยเวลาผิวหย่อนคล้อย
เล็กอยู่แล้ว อืม
นะคะมันจะทำให้เราเกิดแบบว่ารูขุมขนที่ใหญ่ขึ้น
อืม
สังเกตไหมเมื่อก่อนทำไมรูขุมขนเราไม่ใหญ่พอเราเริ่มอายุเยอะขึ้นก็เนี่ยหนึ่งในสาเหตุก็คือผิวกันการที่ผิวเรามัน sagging หรือมันหย่อนคล้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องรูขุมขนก็ดีขึ้นด้วย
ใช่นะคะ
เพราะฉะนั้นก็ตอบสูตรได้หมดเลยนะคะอ่ะปรบมือให้กับ Correcting Serum หน่อยนะคะอ่ะน้องอิงก็มีโอกาสได้ลองใช้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าแบบตัวนี้เนี่ยเอาต้องบอกว่าใครเรตินอลทั่วไปละกันเนาะตามท้องตลาดนะคะ
อ่า
ปกติเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ใช้กลางวันใช่ไหมพี่พิษนะคะ
อ่า
แต่ว่าของเราเนี่ยสกัดมาจากธรรมชาติไงนะคะ
อืม
เออนะคะ ก็สามารถใช้กลางวันได้ด้วยนะคะแล้วก็แบบอันนี้คือความพีคเลยนะนะคะ
เลิศ ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ได้มีโอกาสได้ลองใช้นะคะต้องบอกว่าสัมผัสแรกนะกลิ่นไฮโซมาก
อืม ใช่เดี๋ยวให้ลองดูเนื้อสัมผัสไหม
อ่ะลองดูเนื้อสัมผัสก่อนนะคะ
อ่าโอเคนะคะ มีใครอยากทาไหมคะ
อ่า
สีแพ็กเกจคือสวยมากๆเลย
ใช่นะคะ
กินอะไรสีเล็บโอ้โหนี่เลยนะคะก็คือเนื้อเขาเรียกว่าตัว
จะจะเข้มข้นกว่า
จะเข้มข้นกว่า Defying นิดนึงนะคะตอนแรกอะรู้สึกเลยว่าจะเหนอะหรือเปล่านะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาแบบซึมนะคะนี่วาร์ป
เออ วาบเลย
ที่สำคัญจะบอกว่า
ชอบข้างหน้ามากเลยนะคะกลิ่นสวยมันเป็นยังไงคะ
กลิ่นสวยกลิ่นสวยก็มาคือกลิ่นนะคะหอมละมุนไฮโซมาก
ใช่
คือทุกครั้งที่ทาทุกคนคือเรารู้สึกว่าแบบโอ้โหนี่มันคืออยากทาแล้วทาอีกทาแล้วทาอีกอ่ะอ่านะคะยิ่งทายิ่งเด้งยิ่งฟู
อ่านะคะ
อ่านะคะ
ก็เป็นตัวหนึ่งที่ชอบ แต่พอเราได้มีโอกาสเอ่อทั้งทั้งสองใช้ทั้งสองใช้ทั้งสองละกันนะคะ
อืม ใช้ทั้งสอง
ต้องบอกว่าสำหรับใครที่ชอบคำว่าผิว glass skin เนี่ยบอกเลย
เดี๋ยวแปลด้วยแปลด้วยเดี๋ยวบางคนไม่รู้
แบบผิวแบบเออแบบดูกระจกแบบวาวอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณเอากลับไปบ้านตัวเดียวไม่ได้นะ
กระจกวาว ใช่
คุณเอาไปคู่กันนะ
ก็เมื่อกี้เราฟังนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะใครที่อยากยับยั้งสารเร่งแก่ก็ใช้สูตรไหนคะ
อ่า
Defying นะคะ ส่วนใครนะคะอยากสลาย
สลายมีอยู่แล้วอยากจะสลาย
อ่า มีอยู่แล้ว นะคะทำให้ผิวอ่อนเยาว์ลงนะคะ ก็ใช้ Correcting ได้เลย
ใช่
อ่าที่สำคัญจริงๆ ถ้าอยากใช้ทั้งสองสูตรนะคะ ก็ส่วนตัวละกันนะคะ ก็ชอบที่จะใช้ Defying ตอนกลางวัน
อืม
ก็เหมือนที่บอกแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นการแบบเบลอรูขุมขน ผิวเนียนเรียบก่อนที่เราจะแต่งหน้านะคะ บางเบาแล้วก็ไม่เหนอะหนะเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ส่วนใครอยากจะฟื้นฟูนะคะ ก็สามารถใช้ในสูตรของ Correcting
correcting ได้
นะคะในการฟื้นฟูบำรุงผิวนะคะ ตอนช่วงกลางคืนได้อ่ามีใครอยากใครมีใครรู้สึกว่ามีมีน้อง
ช่วงกลางคืน
Defying ในดวงใจขอดูมือหน่อยได้ไหมคะอ่า แล้วใครรู้สึกนะคะว่าแบบรอยฉันจงหายไปริ้วฉันจงไม่อยู่บนหน้า ฉันจะไม่แก่หยุดความแก่ไว้ตั้งแต่วันนี้นะคะ มี Correcting ขอขอดูมือใส่
อ่า
Correcting ได้ไหมคะ อ่าแล้วใครบ้างนะคะที่บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ละ รักพี่เสียดายน้องเนื้อออกไหมคะมีไหมมีไหมนะคะ ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะโอ้โห
อ๋อ
รับรองว่าเดือดแน่นอน
แน่นอนนะคะ
ได้ยินข่าวว่าเมื่อกี้บริษัทน่ารักมากเลยใช่ไหมคะ ให้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่เข้าอบรมวันนี้ด้วยใช่ไหม
เออ
เอ อ เพราะฉะนั้นเราอย่าพลาดเราอย่าพลาดสิทธิ์อย่าพลาดสิทธิ์นี้
ใช่นะคะ
อ่าโอเคนะคะ ก็เดี๋ยวช่วงสุดท้ายแล้วกันค่ะน้องอิงเราอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะคะ
จริงๆนะคะต้องอ่ะเมื่อกี้เราลืมบอกนิดหนึ่งว่าเวลาปกติเราใช้นะคะ
อืม
เราก็จะใช้แบบสองเนาะสองปั๊ม
อ่าสองถึงสามปั๊มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วแต่พื้นที่ของหน้านะคะ <laughs> แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยก็ประมาณสองปั๊มนะคะเนาะนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าสำหรับของของอิงนะคะในมุมฝากนะคะ ต้องบอกว่าสินค้า Artistry เนี่ยนะคะ คือทุกครั้งเนี่ยที่ออกเนาะเราได้นั่งฟังนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ
อืม อืม
คือก็อินประมาณหนึ่งแล้วนะคะ
ก็มั่นใจด้วย
มั่นใจแล้วนะคะ แต่ว่าเราเป็นนักธุรกิจเนาะนะคะเราก็เป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ใช่ไหมนะคะพี่พีทเนาะนะคะ
อืม ใช่
คือสินค้า Artistry นะคะ คือโดยส่วนตัวนะคะ ได้มีโอกาสแบบพอไปลองไปลองใช้เนาะก็ติดกระเป๋าไปด้วยนะ
อืม
เจอใครก็แบบมี feel แบบเออให้ลองนะคะเชื่อไหมปิดง่ายมาก
อืม
คือปิดง่ายมากจริงๆ
ต้องได้สัมผัส คนต้องได้สัมผัสใช่
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าสินค้าเนาะนะคะ คือแบบพอได้ลองสัมผัสนะคะแล้วของเราอีกอย่างหนึ่งคือวีแกนไง
อืม อืม
แล้วก็เวลาทดสอบนะคะ คือความแพ้เนี่ย คือน้อยมากๆ
ก็มีความเป็น clean beauty เพราะฉะนั้นเวลาตัวเราใช้เอง หรือเวลาเราแนะนำลูกค้าเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลเลย
ใช่ก็มั่นใจนะคะก็ให้เราทุกคนเนาะเป็นผลิตผลเนาะของผลิตภัณฑ์อ่า
อืม มั่นใจ ของผลิตภัณฑ์นะคะก็ส่วนตัววิทย์เองนะคะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆละกัน คือเรามีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่บริษัท แอมเวย์เนี่ยออกผลิตภัณฑ์ใหม่มานะคะ เขาคิดค้นอันเดิมก็ว่าดีแล้วนะคะก็คือคิดค้นสิ่งที่ดีกว่าเสมอนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นพอได้ฟังส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เราฟังข้อมูลของนักวิทยาศาสตร์วันนี้เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราต้องเป็นคนแรกอะถูกไหมคะ เราต้องเป็นคนแรกที่ได้ใช้ เราเป็นคนแรกที่สัมผัส เราเป็นคนแรกที่ได้เปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีคนแรกเดี๋ยวจะมีคนตามมาแน่นอน
เออ
อ่า เราว่าจริงไหมนะคะ
จริง
เพราะฉะนั้นพอใช้เราก็มี feeling นะคะ ตัวเราเองก็เปลี่ยนมากขึ้นอ่ะมั่นใจ คือพิชเชื่อนะว่าทั้งผู้หญิงนะคะ แล้วก็คุณผู้ชายด้วยเนี่ย การที่เราสามารถใช้สินค้า สินค้าเนี่ยออกแบบมาให้แก้ปัญหาเราอยู่แล้ว
อืม
เมื่อกี้ฟังนักวิทยาศาสตร์บอกว่ามันคือซูเปอร์เซรั่ม นึกออกไหมคะ มันคือซูเปอร์เซรั่มเลย ถามนักวิทยาศาสตร์หลังเวทีนะคะ เขาบอกว่าคิดค้นตัวเนี้ยมาเพื่อให้ทุกปัญหาจบในขวดเดียว ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งสองสูตรที่เหมาะกับสภาพผิวเราที่เรากังวลใจแล้วก็เชื่อแน่นอนนะคะว่านะรับรองหมดสต็อกแน่
แน่นอนนะคะก็
แน่ไหมคะ นะคะ ก็เชื่อนะคะ แล้วก็อยากเห็นเพื่อนๆทุกคนนะคะ มีผิวที่แข็งแรงขึ้นพร้อมๆกับธุรกิจที่แข็งแรงขึ้นด้วยอ่านะคะ ก็สำ <laughs> ก็สัมภาษณ์สำหรับ part เราวันนี้นะคะ มาเมาส์มอยป้ายยากันพอสมควรนะคะ ก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเห็นผลลัพธ์ของเราทั้งสองคนนะคะ ที่ใช้แล้วเปลี่ยนแล้วก็เราก็รู้สึกแบบนั้นจริง ๆนะคะ ก็สวยไปพร้อมกัน
น่านะคะ
นะนะคะ ก็ยังไง part นี้สำหรับเราสองคนก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอิงและคุณพิชามาก ๆ เลยนะคะ สำหรับการป้ายยาผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์เซรั่มน้องใหม่ของเราสุดยอดกันมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ guest ของเราสวยไหมคะทุกคน สวย